เห็ดหลายครับพี่น้อง วันนี้นะครับ ไปหาเห็ด เลือกเอาแต่เห็ดที่บ่เคยกิน บ่เคยอยากนะครับ อันนี้ก็โดนแล้วครับ บ่เคยกิน บ่ได้กินจักเทื่อนะครับ เห็ดตาโล้นะครับ เห็ดตาโล้เนี่ย เป็นหยังเขาจั่งว่าเห็ดตาโล้นะครับ เพราะว่ามันจะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นใย เป็นเห็ดตาโล้ เป็นลักษณะแบบนี้ อันนี้เป็นตัวแก่นะครับ ถ้าเป็นเห็ดอ่อนๆ จะเป็นประมาณนี้นะครับ ลักษณะคือคล้ายๆ วุ้นนะครับนี่ เห็ดตาโล้นะครับ เดี๋ยวผมจะซั่วเห็ดตาโล้สู่กินครับพี่น้อง ซั่วเห็ดตาโล้นะครับ อีกจักหน่อยนะครับ ล้างเห็ดจักหน่อยก่อน ก่อนอื่นนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องนำเห็ดตาโล้ไปล้างซะก่อนนะครับ ไปล้างให้มันสะอาดซะก่อนนะครับ ล้าง เดี๋ยวผมขอเวลาล้างก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ วิธีการแล้วจั่งว่ากันนะครับ นี่นำเห็ดไปล้างซะก่อน นำเห็ดมาล้างนะครับ ล้าง เพราะหยัง เพราะอยากให้มันเอา อยากให้ขี้ดินขี้ดอนอยู่เนาะ อยู่ในกระโตเห็ดนะครับ เพราะว่าเห็ดนี่เป็นลักษณะคล้ายๆ วุ้นนะครับ ก็ต้องล้างให้มันใสสะอาดซะก่อนนะครับ นะ ตัวนี้มันจะเป็นดอกแก่นะครับ ตัวนี้ดอกอ่อนๆ นี่ ดอกอ่อนๆ คล้ายๆ ลักษณะคล้ายๆ ตาคนนะครับ นี่ ตาคน คล้ายๆ ตาคน เขาจั่งว่าเห็ดตาโล้นะครับ คือตาคนนี่นะครับ ล้างซะก่อน มันจะเป็นแบบออกเป็นวุ้นๆ นะครับ เป็นวุ้น ล้างให้สะอาดแล้วจั่งไปลวกอีกเทื่อนึงนะครับ แต่เห็ดอันนี้กินดิบก็ได้นะครับ ลวกก็ได้ กินดิบก็ได้นะครับ หลังจากล้างสะอาดแล้วนะครับ ผมก็จะเอาไปต้มนะครับ เอาน้ำเนี่ยไปต้ม ไปลวกอีกเทื่อนึงนะครับ ลวกให้มันสุกนะครับ เพราะเห็ดจั่งใดมันก็เป็นเชื้อรานะครับ ก็ต้องเฮ็ดให้มันสุกนะครับ คำว่าเห็ดจั่งใดก็เป็นเชื้อรานะครับ ต้องเฮ็ดให้มันสุกนะฮะ เห็ดตาโล้นะครับ จะลวก มื้อนี้ผมสิซั่วเห็ดนะครับ กินซั่วเห็ดให้พี่น้องเบิ่งนะครับ รสชาติมันสิเป็นจั่งใดก็อีกจักหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมสิซิมให้พี่น้องได้รับชมนะครับ อันดับต่อไปก็คือลวกนะครับ ลวกเห็ดให้มันสุกนะครับ ด้วยน้ำปลาแดกนะครับ เทใส่ไปเลยลักษณะแบบนี้นะครับ ให้มันสุกนะครับ เพราะว่าเห็ดก็คือเชื้อรานะครับ เราต้องลวกให้มันสุก ลวกใส่น้ำปลาแดกนะครับ ให้มันสุก โอเคนะครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ โอเค พอสุกนะครับ หลังจากเห็ดสุกเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เทน้ำที่เราลวกนะครับ ออก เทถิ่มนะครับ อ้าว
ขาก็อ่อนอยู่นี่ไปไหน
ไปเลาะ
บ่เห็น บ่เห็นซุมข้อยที่นอกหัว เออ ฮ้องนำหลังคนอยู่ ข้อยอยู่เถียงนา
ว่า
โอ้ ไป
เฮ้ ฮะ โอ้ 30 อ้าว ต้มสุกแล้วนะครับ ก็มาใส่เครื่องปรุงได้เลยนะครับ เครื่องปรุงก็คือผักหอม ข้าวคั่ว พริกสด พริกขั่วนะครับ แค่พริกสด พริกขั่ว มะนาว
ทำอะไรเมนูพี่จ๋า โอ้ย
ตัวเห็ดตะโล้
ถามไม่เคยนะเคย
แม่พาน
เมนูเห็ดตาโล้
เห็ดตะโล้ เห็ดตะโล้
แล้วก็ได้
เออ ซื้อมาแต่ตลาด โอ้ มียายเดียวได้ซื้อ อันเราเห็ดได้นะ
เออ อยู่แถวๆหน้าบ้านเฮากับพี่ล่ะ ฮู้จักหม่องมันออก มันเคยออกอยู่ไส มันเคยออกอยู่หั่น
เออ
ไอ้แม่คือบ่เก็บลงมาแน่
ก้อยเห็ดตาโล้ ลองเบิ่งดู
เอ้า มันก็แซ่บโลดแหละเนาะ คำตะกี้ก็คัน
หาตัวใดบ่มื้อเช้านะ
ได้อยู่ ลองรอดได้จานพอ
แม่นบ่ เก็บเอาครบ คุณพาปลาทอดก่อน
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก้อยเห็ดตาโล้ ก้อยเห็ดตาโล้ เห็ดตาโล้นะครับ เห็ดตาโล้ ใผบ่เคยกิน ก็กินลองเบิ่งนะครับ เห็ดตาโล้นะครับ เบิ่งครับ ท้องอืดท้องเฟ้อนะครับ แน่นท้อง เป็นยาเย็นยาระบาย ปีหนึ่งได้กินเทื่อหนึ่งนะครับ เห็ดนี่ มีเฉพาะพื้นที่อีกนะ พื้นที่ใดเคยออกมันจั่งสิออก พื้นที่ใดบ่ออกก็บ่มีนะ เห็ดตาโล้ เห็ดตาควาย แล้วแต่ไผสิฮ้องนะครับ อันนี้เกือบแก่ อันนี้เป็นดอกหนุ่ม ดอกหนุ่มมันจะเป็นแบบนี้ เวลาหยำ ข้างในมันจะเป็นกรุบกรอบ ข้างนอกคือเจลลี่ เป็นลักษณะคอลลาเจนนะครับ คอลลาเจน อาจสิมีส่วนนะครับ เฮ็ดให้หน้าเด้งได้ เห็ดหลายอย่างนะครับ มีสรรพคุณหลายอย่าง เห็ดขี้ดินก็มีสรรพคุณทั้งยาระบาย เห็ดระโงก เห็ดขี้ดิน เห็ดต่างๆ ของป่านะครับ มีสรรพคุณหลายๆ อย่างนะ